โดนครับโดนทุกคน นี่โอ้ย ไอ้โหลฝาครับโอ้ดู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  โอ้ ดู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  น่าจะหนักอยู่ครับอุ้ยใจใหญ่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 ยังไม่ขึ้นนะดูดูดูโอ้โหดูคัน อุ้ย อุ้ย อุ้ยโตจริง ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้า
อ่ะเสร็จแล้วนะครับผมแบบนี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ช่างณเดชพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆเนี่ยมาตกปลากันที่ปากคลองน้ำเค็มเหมือนเดิมเนาะคลองนี้คลองชำรากนะครับก็ คลิปนี้เนี่ย ช่างณเดชจะตั้งชื่อว่า ประมงเปลี่ยนวิถีครับผมก็ ประมงเปลี่ยนวิถียังไงเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูไปชมด้วยกันนะครับไปไปตกปลากัน บรรยากาศหมายปากคลองน้ำเค็มนะครับนี่บรรยากาศดีครับ ช่วงนี้ช่วง ประมาณสักน่าจะ สิบโมงแล้วครับก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าหัวน้ำลง น้ำไหลลงครับน้ำทะเลลดลงไปแล้วนี่ อ่าตกปลาจะให้ดีถ้าเป็นช่วงหัวน้ำขึ้นหัวน้ำลงแบบนี้ครับจะเก่ง โดนครับโดนทุกคน โตโตโต อยู่ไหนเนี่ย นี่โอ้ย ไอ้โหลฝาครับโอ้ดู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  อุ้ย โอ้ ดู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  อ้า โอ้โห ไซส์จัมโบ้ทุกคน นี่ โลฝาแน่นอนครับตัวนี้ โคตรเด็ด แม็กก็มานะหนักหรือเปล่า อุ้ยดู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  น่าจะหนักอยู่ครับอุ้ยใจใหญ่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  อุ้ย ยังไม่ขึ้นนะดูดูดูโอ้โหดูคัน โอ้โห อุ้ย อุ้ยใหญ่จริงนี่ตัวนี้ใหญ่นี่ <laughs> นี่ครับ ยังไม่ขึ้นอ่ะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยโตจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายสายส่งสวิงให้หน่อยสวิงสาย เอาขึ้นไม่ได้หรอกเนี่ย มีสวิงคาอยู่ยังสวิงคาอยู่ยังไม่ได้ปลดครับตัวนี้นี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาจังหวะให้ดีโอ้ยยังไม่เข้ายังไม่เข้า โอ้ย โอ้โห
มวยสวิงเขา
สวมหัวไปแล้วก็ฟึบเลย เดี๋ยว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 ใจเย็นครับ อุ้ยเสียวเสียวเสียว ว้ายปึ้งโอ้ย โอ้ยใหญ่พอกันเลย
พอกันเลยมั้ง
อุ้ยตัวนี้ใหญ่กว่านี่ ขิงขิงขิง <laughs> โอ้โหปลาดุกไซส์อย่างนี้ครับนี่สุดๆวันนี้ สายสายเขาพาพี่ๆจากระยองมาเที่ยวตกปลาด้วยกันกับพวกเรานะนี่ วิถี เอ่อวิถีชาวประมงครับมาตกปลาคลองน้ำเค็มด้วยกันช่างณเดชน์อยู่ที่ปากคลองบ้านชำลากนะ ตัวนี้ของช่างณเดชน์ครับ ช่างณเดชน์ได้สองตัวแล้วนะแต่อีกตัวหนึ่งมันไม่โตครับก็เลย ไม่ได้ถ่ายช็อตให้ดูนี่ แต่ตัวนี้นี่ใหญ่จัดครับ ไป ส่วนตัวนี้ของแม็กครับ แม็กเกอร์ก็ใหญ่ครับ แต่ของช่างณเดชน์ใหญ่กว่า <laughs> แม็กก็ใหญ่นะแม็ก เฮ้ยไซส์โลทั้งนั้นเลยครับผมนี่สองตัวนี้ เอา มาทุกคน ไปชมกันต่อครับ เฮ้ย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  แม็กโดนครับ ส่วนข้างบนฝั่งนั้นน้องลิงก็มา ใหญ่ปะแม็ก โอ้ดุกเล่ดุกเล่ แม่ แล้วลำแดงนนพี่โรดกับอาโปกนะเขาอยู่ฝั่งนู้นครับ แม่ได้อีกหนึ่งตัวทุกคน เมื่อกี้เห็นฝูงลิงร้องกันลั่นกันอยู่ริมฝั่งนู้นครับนน มายัง <laughs> เออหนึ่งอะ <laughs> นั่งมองพี่โรดโดอยู่ตรงนู้นครับ นั่นนั่นนั่นทุกคนเดินแล้วเห็นไหมน่ะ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 อยู่ตรงคนตกปลานะครับนะ แม็กโดนอีกแล้วนะทุกคน หนักไหม โตเหรอ เฮ้ย แม่วันนี้ปลาโตโตดีครับ ไหนไหนไหนยังไม่มายังไม่มา อุ้ยนี่ แม่ ยังไม่เจอไซส์แบบเล็กๆจิ๋วๆเลยนะมั้งเนาะ ใช้ได้เลยครับไซส์อย่างนี้นี่ แต่ว่าเราได้แบบ ใจ เป็นโลมาสองตัวแล้วอะเอา
เลยดูเล็ก
ตัวนี้เลยดูเล็กไปใช่ไหมอ่า อุ้ยพี่โรดโดนครับ ดู โตด้วย นั่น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  โอ้ยดูทะเลครับ อุ้ย คนดูแม็ก เฮ้ย โดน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  ไม่เข้าง่ายด้วยเหรอ แม่เผื่อจะโตเอาครับตัวนี้ เราย้ายกันมาอยู่ตรงจุดปากคลองแล้วนี่ ผิดคิวกระพงขาวมาตะทิ้งแล้วไหม
ขาดไปเนี่ย
เฮ้ย มาไหมมาไหมอะไร
เกินอ่ะปลาอะไรอ่ะไม่ดึงไม่เหมือนปลาดุกเลยอ่ะ
อุ้ยดุกใจเบ้อเลย โอ้ยไซส์อย่างนี้ครับ อุ้ย แม่ว่าแล้วทำไมมันเข้ายากเกิน นี่อ่ะ อุ้ย แหมแต่ละตัว สุดยอด นู่นไหนเดี๋ยว ใกล้หน่อยนี่ โอ้ไซส์อย่างนี้ชื่นใจครับ ตอนนี้ก็เรากำลัง จะล่องกลับนะครับทุกคน ตกปลาแม่ได้ไม่ไม่น้อยครับ ตัวใหญ่ๆด้วยก็ พามาดูเรือเฮียสายกันทีเนี่ยเฮียสายเขา เดี๋ยวนี้วิถีประมงก็เปลี่ยนไปนะจากหาปูหาปลา ไปเพื่อจำหน่ายขายเพื่อเลี้ยงครอบครัวเดี๋ยวนี้เขาก็หันมาทำเป็น อ่าประมงนำเที่ยวครับอย่างเฮียสายก็ทำเนี่ย พา อ่าพี่ๆเขา มาตกปลาครับเขาก็ได้ค่าเช่าค่านำพาออกมา พี่เขามาจากระยองนะชุดนี้ ตกปลาสนุกสนุกคลองน้ำเค็มครับ ไปครับกลับบ้านแล้ว ดูผลประกอบการวันนี้ มีน่าจะสี่ห้าโลไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวไปเทให้ดูชัดๆไปชั่งกันที่บ้าน มาดูปลากันนะครับนี่ชั่งทั้งตะกร้าเลยนะตรงนี้เป็นของช่างเดชได้มากับแม็กนะครับ รวมตะกร้าด้วยนี่ประมาณสักสี่โลเจ็ดครับทุกคน ที่ตกกันได้วันนี้นะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวใหญ่มาชั่งดูกันหน่อยนะครับนี่ ตัวช่างเดชได้ตัวนี้นี่โตครับ ตัวเดียวถึงโลป่ะเนี่ยครับทุกคนดู โอ้โห โลสองครับตัวนี้นี่แม่ แล้วก็ มีใหญ่อีกตัวตัวนี้แม็กได้ นี่ ตัวนี้ช่างเดชว่ามันเล็กกว่าของ ช่างเดชนิดนึงครับแต่ว่ามันยาว นะ ยาวกว่ากิโลครับอ่ะ นี่ ตัวนี้ไม่ถึงกิโลสองดีครับ กิโลหนึ่งกว่าๆก็เกือบเท่ากันนะเนาะ แม่แต่ละตัว อ่ะก็ได้ชมได้เห็นแล้วนะครับกับการ พาไปตก ปลาดุกทะเลปากคลองเนาะแล้วเฮียสายเขาพา พี่ๆที่ระยองมาตกปลาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เนี่ย เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม วันนี้เข้าครัวกับคุณยายนะครับก่อเตาตั้งกระทะตั้งน้ำละลายน้ำพริกแกงส้มใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่หัวไชเท้ากับหน่อไม้ดองจ้ะ
หน่อไม้ดองกับหัวไชเท้าวันนี้เราจะทำเมนู
แกงส้มปลาดุกทะเลก็หน่อไม้ดองก็ไอหัวไชเท้าจ้ะ
แกงส้มปลาดุกทะเลหัวไชเท้าหน่อไม้ดองใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะจากนั้นเนี่ยตอนนี้รอให้น้ำแกงเดือดนะยาย
จ้ะ
น้ำเดือดแล้วปรุงเปรี้ยวก่อนเลยใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปครับ จากนั้นเอาปลาลงนะทุกคน ปลาดุกทะเลตัวใหญ่ๆที่เราไปตกกันมานะครับ แบ่งมาแกงส้มสักตัวหนึ่งนี่ ใหญ่มากนะยาย
จ้ะ
อือ พอตั้งทิ้งไว้จนน้ำเดือดปลาเริ่มสุกเนี่ย จากนั้นปรุงรสนะยาย
จ้ะ
ตอนแรกเราปรุงเปรี้ยวไปแล้วเนาะ
ใส่ชูรสจ้ะ
อ่า แล้วก็ใส่ชูรสครับ ตามด้วย
ผงปรุงรสจ้ะ
ผงปรุงรสนะครับ
น้ำตาลจ้ะ
ต่อด้วยน้ำตาล ตัดรสหวานหน่อยๆนะยาย
จ้ะ
อ่า สุดท้าย
น้ำปลาจ้ะ
อ่า โรยหน้าด้วยน้ำปลาหอมๆครับ แกงบ้านๆแบบนี้เนี่ยก็ แกงให้รสจัดๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ เผ็ดๆหน่อยนะยาย
จ้ะ
จะน่ากินครับ ดูดูดูเนื้อทุกคน ปลาดุกทะเลนี่ขอบอกว่าสุดยอดนะ ถ้าใครยังไม่เคยลองนะครับ ลองได้เลย ชิมรสเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่ะ เสร็จแล้วนะครับผมแบบนี้ แกงส้มปลาดุกทะเล หน่อไม้ดอง หัวไชเท้าครับผม มามาทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะครับ แกงส้มร้อนๆในตอนเช้าๆนะยาย สดน้ำแกงชื่นใจครับ ไม่ เป็นไงครับ
อร่อยจ้ะ
ก็ฝีมือตัวเองนะยายนะ
จ้ะ
<laughs> อ่ะ ใช้ได้ไหม
ค่ะจ้ะ
เช้าๆกับข้าวสวยกับปลาเค็มทอดอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
ชื่นใจคล่องคอครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ย ช่วยกดไลค์กดแชร์นะยาย
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย